สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส สถานีบริการน้ำมัน พี ที แจ้งเรื่องผ่านเพจบ้านอาสาเรื่องนี้แจ้งมาจากกระทรวงพาณิชย์นะครับ โดย Alibaba.com แพลตฟอร์มสำหรับ อีคอมเมิร์ซ แบบธุรกิจกับธุรกิจระดับโลกหรือว่า บี ทู บี ร่วมกับกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ โดยคุณวุฒิศักดิ์กาญจนาภรณ์ผู้อำนวยการสำนักตลาดพาณิชย์ดิจิทัล กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ และคุณวาเลนหวัง Head of Thailand Business Alibaba.com นะครับ ร่วมกันเปิดตัวแพ็กเกจใหม่ Global Go Supplier Lite เพื่อที่จะให้วิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือ เอส เอ็ม อี ไทย ขยายธุรกิจในตลาดโลกด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับวาเลนหวังบอกนะครับว่าแพ็กเกจใหม่จะช่วยให้ธุรกิจ เอส เอ็ม อี ไทยใช้ประโยชน์ผ่านดิจิทัลด้วยราคาถูกกว่าชุดเครื่องมือดิจิทัลชั้นสูง เพื่อการค้าโลกและยังช่วยให้นักธุรกิจไทยที่มีประสบการณ์การค้าขายและส่งออกทางออนไลน์เล็กน้อยหรือไม่มีเลย ได้มีโอกาสในการค้าโลกอย่างมีประสิทธิภาพครับ
Welcome more Thailand S M E join Alibaba dot com. We will help you to enlarge your uh, sales channel, uh, to help you sell the, uh, your, your, your products to all over the world.
ด้านคุณวุฒิศักดิ์กาญจนาภรณ์ผู้อำนวยการสำนักตลาดพาณิชย์ดิจิทัลกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศบอกนะครับว่าแพ็กเกจ Global Go Supply Lite ของ Alibaba.com สอดคล้องกับภารกิจของ ดี ไอ พี ที ผ่านการนำทาง เอส เอ็ม อี สู่ตลาดการค้าระหว่างประเทศที่ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพิ่มมากขึ้น และขยายผลประโยชน์ของการค้าออนไลน์ เพื่อนำการเปลี่ยนแปลงทางดิจิทัลไปสู่ชุมชน เอส เอ็ม อี ไทยในวงกว้างครับ